พบกับ International Newsroom เป็นเวลาเดิมประจำอย่างนี้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปติดตามไฮไลท์กันค่ะ คืนนี้ค่ะเราจะไปติดตามกันนะคะว่าการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบค่ะทำไมถึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมีคำตอบกันนะคะสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะเราจะไปดูกันที่ทางฝั่งสหรัฐแล้วก็เม็กซิโกค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐก็หารือกับรัฐบาลเม็กซิโกเพื่อไกล่เกลี่ยความขัดแย้งต่างๆในเรื่องของนโยบายที่เกิดจากประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะในขณะที่อาเซียนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่อินโดนีเซียค่ะปรากฏว่านะคะ Oxfam สำรวจออกมาบอกว่าคนรวยอินโดนีเซีย 4 คนมีทรัพย์สินรวมกันมูลค่ามากกว่าคน100 ล้านคนในประเทศค่ะทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน International Newsroom คืนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ International Newsroom เชื่อมไทยเชื่อมโลกไปกับเราสองคน ดิฉันธัญชนกจงยศยิ่งค่ะ
ดิฉันนิภากรสุภลักษณ์ค่ะช่วงนี้นะคะวันสองวันที่ผ่านมานี้หลายคนอาจจะได้ยินคำว่าดาวเคราะห์นอกระบบนะคะก็มีการค้นพบกันใหม่เกิดขึ้นค่ะจากข่าวการค้นพบครั้งสำคัญครั้งนี้นะคะสถานีข่าว
ค่ะ ค่ะ
CNN ก็สอบถามตรงไปถึงนักบินอวกาศจากองค์การนาซาค่ะเพื่อสอบถามว่าการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบครั้งนี้ทำไมนะคะในบรรดาของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยถึงตื่นเต้นกันนักค่ะแล้วก็มาตรการต่อไปเพื่อชี้ชัดถึงความเป็นไปได้ของชีวิตนอกโลกคืออะไรเราไปติดตามกันค่ะ
Having said that, discovering planets is not so uncommon. So what's so special about these ones?
Well, there's something called the Goldilocks zone where it's not too cold and it's not too hot. And so it's very exciting because the star, which, as you said, is relatively close, only about 40 light years away, is still pretty far by Earth standards. But there are 7 planets orbiting that we found, and at least 3 of them appear to be in this Goldilocks zone. And that means that there's the possibility that water exists on these planets and the possibility that the building blocks of life may be there as well. It's a bit premature to jump to say that there might be life there, but it's exciting. It's an exciting discovery, kind of in our own backyard.
Yeah, what would you say is the next phase of research here? I mean, what clues will science be looking for to figure out whether these planets are indeed habitable?
So NASA and other space agencies will be using their telescopes, including the Hubble Space Telescope, future telescopes as well, like the James Webb, will be aiming their lenses at these planets, at the star. And by looking at the light coming from these planets, from the star through the planet's atmosphere, we'll be able to determine a lot about the chemical composition of the atmosphere, including whether or not there's the presence of water and other building blocks like oxygen, carbon dioxide, and other compounds like that. So that'll give us a clue as to whether or not there could be life there. Now, there won't be a definitive answer, unless we send a probe there. And as pointed out, that's quite a long ways away.
สำหรับเรื่องของความเคลื่อนไหวของดาวเคราะห์นอกระบบนะคะมนุษย์ก็ได้ค้นพบมาเป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วค่ะแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะเทคโนโลยีของเราก็ก้าวหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะจึงมีความเชื่อว่าเราอาจจะค้นพบสิ่งแปลกใหม่นอกระบบสุริยะเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
มนุษย์พบความเคลื่อนไหวของดาวนอกระบบในช่วงราว 20 ปีที่ผ่านมา และจากความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีในปัจจุบัน เราอาจจะค้นพบสิ่งแปลกใหม่นอกระบบสุริยะเพิ่มขึ้นอีก ในปี 1995 นักดาราศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ 2 คน ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรก ชื่อว่า 51 เพกาซีบี นาซาระบุว่าดาวเคราะห์นอกระบบในจักรวาลมีมากถึงกว่า 3,500 ดวง การที่นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกอยู่ในกาแล็กซีเดียวกันทำให้ผู้คนตื่นเต้นอย่างมากว่าในกาแล็กซีนี้ไม่ได้มีโลกเพียงอย่างเดียว มีการคาดการณ์ว่ายังมีดาวเคราะห์อีกนับหมื่นล้านดวงในกาแล็กซีนี้ที่มีขนาดเท่ากับโลกและมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ วิลเลียม บราคี นักดาราศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์กล่าวว่าหากเราค้นพบว่ามีดาวเคราะห์จำนวนมากที่คล้ายกับโลกเราจะรู้ว่าโลกเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวและสักวันหนึ่งเราอาจจะสามารถเข้าร่วมกับดาวดวงอื่นๆได้ในจักรวาล การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการได้เห็นภาพที่แท้จริงของดาวเคราะห์นอกระบบ ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
จากเรื่องของดาวเคราะห์นอกระบบนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการลอบสังหารนายคิมจองนามค่ะพี่ชายต่างมารดาของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคิมจองอึนกันบ้างนะคะ ล่าสุดตำรวจมาเลเซียบอกว่าถึงขณะนี้ยังไม่มีญาติของคิมจองนามพี่ชายต่างมารดาของผู้นำเกาหลีเหนือมาแสดงตัวเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ทางการมาเลเซียก็ปฏิเสธคำขอของสถานทูตเกาหลีเหนือที่ขอรับร่างนายคิมทันที แล้วก็ยืนยันว่ามาเลเซียจะส่งร่างผู้เสียชีวิตให้กับญาติของคิมจองนำเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัว แล้วก็ยังไม่ได้ DNA ของใครมาพิสูจน์อัตลักษณ์ค่ะ ทั้งนี้ตำรวจมาเลเซียระบุตัวผู้ต้องสงสัยคดีลอบสังหารนี้เพิ่มอีกหลายรายจำนวนนั้นมีนักการทูตเกาหลีเหนือตำแหน่งเลขานุการโทประจำสถานทูตที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ด้วย ชื่อนายฮวนกวางส่งอายุ 44 ปี ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเลเซียระบุว่าตำรวจได้ส่งหมายเรียกไปยังสถานทูตเกาหลีเหนือประจำมาเลเซียแล้วเพื่อขอสอบสวนเลขานุการโทคนดังกล่าวค่ะรวมถึงผู้ต้องสงสัยอีกคนที่เป็นพนักงานของสายการบินเกาหลีเหนือผบ.ตร.มาเลเซียบอกว่าถ้าไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไม่จำเป็นต้องกลัวนะคะแล้วก็ควรให้ความร่วมมือกับมาเลเซียทั้งนี้เกาหลีเหนือค่ะได้ประณามมาเลเซียแล้วก็กล่าวหาว่ามาเลเซียมีทัศนคติที่ไม่เป็นมิตรจากสถานการณ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเกาหลีใต้ค่ะที่กล่าวหาว่าการสังหารนายคิมจองนามเป็นฝีมือของสายลับเกาหลีเหนือ ด้านผบ.ตร.มาเลเซียก็ตอบโต้นะคะว่าเกาหลีเหนือจะมาต่อว่ามาเลเซียแบบนี้ได้อย่างไรค่ะคนชาติไหนเสียชีวิตได้ด้วยกันทั้งนั้นนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนชาติอะไรทางมาเลเซียก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของมาเลเซียอยู่แล้วแล้วก็ตำรวจก็เปิดการสอบสวนซึ่งจะดำเนินการอย่างเป็นธรรมค่ะขณะเดียวกันสำนักข่าวต่างชาติรายงานว่ามีตำรวจมาเก๊าหลายนายนะคะคอยเดินคุ้มกันอยู่ที่หน้าที่พักที่เชื่อว่าเป็นบ้านของนายคิมจองนำในมาเก๊าค่ะสื่อก็กำลังให้ความสนใจไปที่ลูกชายของเขาวัย22 ปีชื่อนายฮันซนนะคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนค่ะสื่อมาเลเซียรายงานบอกว่าฮันซนน่าจะไปมาเลเซียเร็วๆนี้เพื่อแสดง DNA แล้วก็รับร่างของผู้เป็นพ่อนะคะ สำหรับคิมจองนำค่ะถูกลอบสังหารที่สนามบินนานาชาติกรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมาระหว่างเตรียมรอขึ้นเครื่องไปมาเก๊าซึ่งที่มาเก๊าเขาพำนักอาศัยอยู่กับครอบครัวที่นั่นค่ะจนถึงตอนนี้ทางการมาเลเซียระบุตัวผู้ต้องสงสัยที่เป็นชาวเกาหลีเหนือได้ 8 คนนะคะโดยมาเลเซียสามารถคุมตัวชาวเกาหลีเหนือต้องสงสัยไว้ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ที่หญิงอีก2คนที่ถูกจับกุมค่ะเป็นชาวเวียดนามและก็อินโดนีเซีย
จากเรื่องนี้นะคะมาดูเรื่องเบาๆกันบ้างค่ะเรื่องของการถ่ายภาพเซลฟี่นะคะตอนนี้ คนจำนวนมากชอบถ่ายก่อนนะคะแล้วก็ต้องมีการแต่งภาพก่อนโพสต์ด้วยไม่ใช่แค่คนไทยที่เดียวนะคะคนจีนก็เป็นด้วยเหมือนกันค่ะและตอนนี้บริษัทผลิตแอปพลิเคชันต่างๆของจีนนะคะก็กำลังพัฒนาศักยภาพกันอย่างเต็มที่เลยค่ะเพราะว่าต้องการเปลี่ยนโลกให้สวยด้วยแอปพลิเคชันติดตามได้ในรายงานค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้การใช้แอปพลิเคชันเพื่อตกแต่งรูปภาพก่อนโพสต์ลงโซเชียลมีเดียกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วโดยเฉพาะกับหญิงสาว แต่ที่ประเทศจีนนั้นมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
可以帮你美化你的皮肤，然后会让你的缺点得到一些掩盖，然后突出放大你的优点。
ปัจจุบันประเทศจีนเป็นประเทศที่มีประชากรมากถึง 700 ล้านคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านทางสมาร์ทโฟน และทุกๆวันจะมีหญิงสาวชาวจีนหลายล้านคนใช้แอปพลิเคชันเพื่อตกแต่งรูปภาพและแชร์ลงบนสื่อสังคมออนไลน์
对，就相当于其实，在你放朋友圈什么，它都是一个广告嘛。那广告跟实际的这个产品之间肯定是有一个差距的，所以大家其实是把它作为一种个人宣传。那你希望在别人的眼中就不只是它原来的样子，而是比原来样子更好的这样的一个样子。
นี่จึงเป็นที่มาของแอปพลิเคชันต่างๆที่ผุดกันราวดอกเห็ดไล่กันไปตั้งแต่แอปพลิเคชันเพื่อการซื้อสินค้าไปจนถึงแอปพลิเคชันเพื่อสุขภาพซึ่งส่วนมากล้วนมุ่งเป้าไปยังกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีประสิทธิภาพ
我觉得现在的中国女性，特别是一线城市，她不再是为了取悦别人，我觉得更多是为了取悦自己。
บริษัทผู้ผลิตแอปพลิเคชันตกแต่งภาพชื่อดังอย่างเหมยตู้ซึ่งมีความหมายว่าภาพสวยระบุว่ากว่าครึ่งของรูปที่โพสต์ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ในจีนนั้นเป็นรูปภาพที่ผ่านการตกแต่งด้วยแอปพลิเคชันของบริษัททั้งสิ้นซึ่งบริษัทแห่งนี้มีมูลค่าสูงถึง 4,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีที่มี IPO มากที่สุดของฮ่องกงในรอบทศวรรษเลยทีเดียว
我觉得在中国互联网公司、技术公司，它在创新方面是走到非常精致的。比如说美图 APP 公司，它走到很非常专业化，所以它是创造这个需求。在外国 Instagram 可能只是个过滤的一个 APP，但在中国的 APP 已经发展到非常走专业。
ปัจจุบันมีผู้ใช้งานเหมยตู้มากกว่า 450 ล้านคน และกำลังขยายวงกว้างไปยังต่างประเทศ ในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว พบว่ามีผู้ใช้งานต่างชาติราวกว่า 430 ล้านคน เปรียบเทียบกับ Instagram ที่มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 500 ล้านคน เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นยังผลิตเพื่อใช้สำหรับการเซลฟี่โดยเฉพาะ แม้จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่ก็ถือว่าเป็นแหล่งรายได้สำคัญของบริษัทเลยทีเดียวด้านบริษัทเองก็ออกมาประกาศอย่างชัดเจนด้วยว่า เป้าหมายของบริษัทก็คือการเปลี่ยนโลกใบนี้ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
เป็นไงคะ สนใจจะแต่งภาพบ้างไหมคะ
ไม่เอาอะค่ะ เปลี่ยนโลกใบนี้ให้สวยงามขึ้นเดี๋ยวดิฉันดูภาพที่แต่งมาแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยเอาเป็นว่าคุณเจอตัวจริงแล้วแตกต่างกับภาพที่แต่งอย่างสิ้นเชิง อันนี้ดิฉันว่าตกใจยิ่งกว่านะคะ
ค่ะต้องแต่งแต่พองามนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าแตกประเด็นเจาะลึกไปดูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐเม็กซิโกค่ะ
ช่วงนี้มาติดตามแตกประเด็นเจาะลึกกันนะคะ มาดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและเม็กซิโกที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ โดยเฉพาะล่าสุดเลยกับมาตรการยกระดับการปราบปรามผู้เข้าเมืองผิดกฎหมาย ซึ่งแน่นอนว่าจะกระทบกับชาวเม็กซิกันจำนวนมากเลยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐในตอนนี้ค่ะล่าสุดนะคะโดนัลด์ทรัมป์ก็ส่งรัฐมนตรีสำคัญ 2 คนไปเยือนเม็กซิโกเพื่อหารือ แล้วก็ลดความตึงเครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะไปติดตามได้ในรายงานพิเศษของคุณทศพลชัยสำริดผลกันค่ะ
ที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ผู้คนหลายพันลุกฮือประท้วงนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ตลอดเดือนที่ผ่านมา วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเร็กซ์ ทิลเลอร์สันและจอห์นเคลลี่รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเดินทางเยือนเม็กซิโกด้วยภารกิจท้าทายฟื้นฟูความสัมพันธ์สหรัฐกับเม็กซิโก เม็กซิโกขู่จะคว่ำบาตรนโยบายต่างๆของนายทรัมป์เดือนที่แล้วประธานาธิบดีเม็กซิโกยกเลิกแผนเดินทางเยือนสหรัฐแต่ที่ทำเนียบขาววันนี้กลับไม่คิดเช่นนั้น
We have a very healthy and robust relationship with the Mexican government and Mexican officials, and I think they would echo that same sentiment.
เจ้าหน้าที่เม็กซิโกเปิดเผยกับ CNN ว่าจะไม่ยอมทำตามสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดแน่นอน
We will build the wall. Mexico is going to pay for the wall.
เม็กซิโกประกาศชัดจะไม่จ่ายเงินสร้างกำแพงและด้วยคำสั่งใหม่ว่าด้วยนโยบายผู้อพยพเข้าเมืองนั่นอาจหมายถึงผู้อพยพหลายแสนคนหรืออาจหลายล้านที่สหรัฐจะส่งตัวกลับประเทศ เม็กซิโกระบุว่าเป็นพันธะที่จะรับพลเรือนของตนกลับเข้ามาแต่นั่นไม่รวมผู้อพยพจากชาติอื่นในอเมริกากลาง เม็กซิโกเคารพความสัมพันธ์ที่สร้างมาตลอดหลายสิบปี สหรัฐต้องยอมรับว่าเม็กซิโกเป็นพันธมิตรทางการค้าที่สำคัญด้วยเม็ดเงินการค้าข้ามพรมแดน 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน และยอมรับว่าสหรัฐโชคดีแล้วที่มีเพื่อนบ้านที่ดีอย่างเม็กซิโก นี่คือสิ่งที่สหรัฐต้องยอมรับหากจะให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปแต่สิ่งที่นายทรัมป์กล่าวต่อผู้สนับสนุนดูจะไม่ทำให้อะไรดีขึ้นเลย
They're bringing drugs. They're bringing crime. They're rapists.
We have some bad hombres here, and we're going to get them out.
ประธานาธิบดีทรัมป์ถึงขั้นกล่าวต่อประธานาธิบดีเม็กซิโกช่วงเดือนที่ผ่านมาว่าจะส่งกองทัพสหรัฐไปจัดการแก๊งค้ายาเสพติดในเม็กซิโก อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในยุคนายบารักโอบามาระบุว่าความร้าวฉานระหว่างสหรัฐและเม็กซิโกต้องใช้วิธีเยียวยามากกว่าแค่การส่งรัฐมนตรี2คนไปพูดคุย
It helps, but it's not enough. It's turbulent because of all this talk of a wall, and it's especially turbulent because of the various immigration executive orders. That's a conversation Mexico needs to be in on the takeoff, not on the landing.
ทศพลชัยสำริดผลทีมข่าวต่างประเทศสปริงนิวส์รายงาน
แน่นอนว่าตอนนี้รัฐมนตรีทั้งสองคนนะคะก็อยู่ที่เม็กซิโกแล้วค่ะเพื่อรอหารือกับบุคคลสำคัญในรัฐบาลของเม็กซิโกนะคะเราจะมาดูกันบ้างค่ะว่ามีประเด็นอะไรค่ะสำหรับนายเร็กซ์ ทิลสันนะคะรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศสหรัฐค่ะก็จะหารือกับรัฐบาลเม็กซิโกนะคะมีเป้าหมายก็คือการต้องฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ตรึงเครียดหนักเลยนะคะจากความไม่พอใจของเม็กซิโกต่อนโยบายทางการค้าแล้วก็ผู้อพยพเข้าเมืองของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะส่วนนาย จอห์นเคลลี่นะคะรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิก็จะพูดคุยด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งเคลลี่นั้นจะดูแลเรื่องของการจัดการผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายอันนี้เป็นหน้าที่ของเขาเลยนะคะซึ่งจะต้องไปชี้แจงว่าวิธีการของสหรัฐจะมีอะไรบ้างค่ะในขณะที่เทเลสันนั้นมีหน้าที่ที่จะอธิบายให้ประชาคมโลกในนโยบายต่างๆของสหรัฐนะคะนายชอนสไปเซอร์โฆษกทำเนียบขาวก็คาดการณ์ว่าทั้งสองคนน่าจะมีการหารือที่ดีกับรัฐบาลเม็กซิโก แล้วก็ยังย้ำนะคะว่าความสัมพันธ์ของสหรัฐและเม็กซิโกถือว่าเป็นปรากฏการณ์ค่ะ ส่วนประเด็นที่จะหารือกันนะคะมีทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาคนลักลอบเข้าเมืองที่มาจากเม็กซิโก การแก้ปัญหาขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชายแดนนะคะแล้วก็การสร้างกำแพงกั้นพรมแดนระหว่างสหรัฐและเม็กซิโกรวมไปถึงเขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือว่านาฟตาว่าจะทำอย่างไรต่อไปค่ะ ทั้งนี้นายวิดากเรนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเม็กซิโกแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะเจรจาด้านการค้าของเม็กซิโกด้วยบอกว่าไม่มีทางที่เม็กซิโกจะยอมรับกฎข้อบังคับใหม่ค่ะที่ออกโดยสหรัฐเพียงฝ่ายเดียวเพราะว่าไม่เพียงรัฐบาลนายทรัมป์จะมุ่งส่งผู้อพยพชาวเม็กซิโกกลับประเทศแต่หวังว่าจะส่งผู้อพยพที่ไม่ใช่ชาวเม็กซิโกเข้ามาด้วยค่ะซึ่งทางเม็กซิโกให้คำมั่นว่าจะตรวจสอบสัญชาติของผู้อพยพที่สหรัฐส่งข้ามพรมแดนกลับมาเม็กซิโกทุกคนค่ะในที่นี้สหรัฐหมายถึงนะคะว่าตัวเม็กซิโกเองเนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่ผ่านที่ชาวอเมริกากลางจำนวนมากเลยที่อยากจะเข้าสหรัฐมาก็มาผ่านทางเม็กซิโกเพราะฉะนั้นเวลาส่งกลับก็จะส่งกลับไปทางเม็กซิโกค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐก่อนหน้านี้ก็ไปเยือนกัวเตมาลานะคะแล้วก็ประกาศว่าการออกแนวทางปฏิบัติใหม่ว่าด้วยกฎหมายผู้อพยพเข้าเมืองของนายทรัมป์ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลสหรัฐมุ่งส่งผู้อพยพมหาศาลกลับประเทศเป็นเพียงการเพิ่มความเข้มงวดของกฎหมายที่มีอยู่แล้วเท่านั้นค่ะ ค่ะก็ในตามกำหนดการนะคะจะมีการหารือกันก่อนในระดับรัฐมนตรีค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะไปหารือกับประธานาธิบดีของเม็กซิโกซึ่งน่าจะทราบผลในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ตามเวลาในบ้านเราค่ะในขณะที่หนึ่งในประเด็นที่มีการหารือกันในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของการสร้างกำแพงกั้นระหว่างสหรัฐและเม็กซิโกวันนี้เราก็มีรายงานพิเศษเหมือนกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับกำแพงค่ะเพราะว่ากำแพงที่พูดกันนะคะในโลกใบนี้มีกำแพงเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะแล้วก็กำแพงกั้นเม็กซิโกของประธานาธิบดีสหรัฐนั้นกำลังจะเป็นประวัติศาสตร์แบบไหนนะคะเราจะไปเปรียบเทียบกันกับกำแพงที่มีชื่อเสียงต่างๆของโลกในรายงานกันค่ะ
We are going to build a wall. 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 It'll be big and it'll be high and strong.
โลกของเรามีกำแพงมากมาย
The world has a lot of walls.
กำแพงใหญ่กำแพงเล็ก กำแพงประวัติศาสตร์
Big ones, small ones, historic ones.
Mr. Gorbachev, tear down this wall.
กำแพงแห่งการแบ่งแยก
Divisive ones. Some are built to keep people in,
กำแพงบางแห่งกันไม่ให้คนเข้า
some to keep people out.
บางแห่งกัน ไม่ให้คนออก
Soon, the world may have a new one, the Trump Wall,
อีกไม่นานโลกของเราจะมีกำแพงใหม่อีกแห่ง
spanning 2,000 miles along the US-Mexico border.
กำแพงทรัมป์ ยาว 2,000 ไมล์ตลอดพรมแดนสหรัฐและ
Border walls have had varying degrees of success.
เม็กซิโก
Even the most famous of all, the Great Wall of China, was not able to completely stop invaders.
กำแพงกั้นพรมแดนใช้ได้ผล มากน้อยต่างกันไป กำแพงที่มีชื่อ
The Mongols simply rode around it.
ที่สุดกำแพงเมืองจีน
The Berlin Wall was meant to stop immigrants from migrating en masse to the wall.
ยัง ยับยั้ง ผู้รุกรานไม่ได้เลย เพราะชาว มองโกก็แค่อ้อมกำแพงไปเท่านั้น
Thousands still scaled it, tunneled under it,
กำแพงเบอร์ลิน หวังห้ามผู้คนจากเยอรมนีตะวันออกข้ามไป
even flew over it. And in 1989, it was torn down.
ฝั่งตะวันตก แต่ ผู้คนหลาย
Israel says the West Bank Wall has helped stop terrorist attacks on its citizens.
พันก็กระโดด กำแพง ขุดอุโมงค์ลอดถึงขั้น
But Tehran condemned the barrier as illegal and an unlawful act of annexation, something Israel denies.
ระเบิดกำแพง ฝ่าเข้าไป ในปี 1989 กำแพงเบอร์ลินก็ล่ม สลาย
And the US isn't the
อิสราเอลอ้างว่ากำแพงกั้นเขตเวสต์แบงก์ยับยั้งผู้ก่อการร้ายได้ แต่สหประชาชาติประณามกำแพงนี้ว่าผิดกฎหมาย และล่วงล้ำอธิปไตย แน่นอนอิสราเอลปฏิเสธ สหรัฐไม่ใช่ประเทศเดียวที่เสริมความมั่นคงพรมแดน ฮังการีตั้งรั้วลวดหนามเพื่อป้องกันผู้อพยพผ่านเข้ามา สเปนเองสร้างกำแพงบริเวณชายฝั่งใกล้แอฟริกาเหนือ หากกำแพงทรัมป์สร้างขึ้นจริง และแม้จะแข็งแกร่งสูงอย่างที่กล่าวอ้าง แล้วกำแพงทรัมป์จะพอยับยั้งผู้อพยพหรือไม่ ทศพลชัยสำริดผลทีมข่าวต่างประเทศสปริงนิวส์รายงาน
กำแพงที่เห็นนะคะก็เป็นกำแพงที่สร้างขึ้นเป็นรูปธรรมค่ะแต่ว่าในความเป็นจริงจะแก้ปัญหาได้มากน้อยขนาดไหนก็ต้องมารอดูอีกทีนะคะโดยเฉพาะกำแพงทรัมป์ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือแตกประเด็นเจาะลึกในค่ำคืนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตามอาเซียน Exclusive ค่ะ
ช่วงนี้กลับมาติดตาม International Newsroom กันต่อค่ะ เป็นช่วงเวลาของอาเซียน Exclusive นะคะ เราจะไปเริ่มกันที่ประเทศพม่าค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หลังจากที่เปิดประเทศค่ะ พม่าก็มีนักลงทุนต่างชาติ สนใจเข้ามาลงทุนในพม่าเยอะแยะมากมายค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้พม่ากำลังขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะในภาคต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ภาคการก่อสร้าง ภาคการท่องเที่ยว แล้วก็อุตสาหกรรมการผลิต นายอูโคแนงที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานเยอรมันเพื่อความร่วมมือด้านการพัฒนาสากล ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือด้านแรงงาน กับองค์การมาตรฐานทักษะแรงงานแห่งชาติของพม่ากล่าวว่าปัจจุบันพม่าจริงๆแล้วมีแรงงานที่มีทักษะค่ะ แต่ว่าแรงงานเหล่านั้นยังขาดเอกสารที่ใช้ยืนยันทักษะที่พวกเขามีที่ผ่านมานะคะบรรดานักลงทุนต่างชาติต้องการใบรับรองว่าแรงงานแต่ละคนมีทักษะจริงค่ะ ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่เพราะว่าแรงงานบางคนพอมีใบรับรองแล้วนะคะ ก็จะอพยพไปทำงานในประเทศอื่นที่ตลาดแรงงานมีความต้องการมากกว่าค่ะ นั่นก็เลยเป็นที่มาของปัญหาการขาดแคลนแรงงานทักษะในพม่านะคะ ที่ในอนาคตจะต้องมีการวางแผนระยะยาวเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ที่ผ่านมาองค์การมาตรฐานทักษะแรงงานแห่งชาติของพม่าได้ออกประกาศนียบัตรให้กับแรงงานที่มีทักษะแบ่งตามระดับความสามารถเป็น 4 ระดับในงาน 19 ประเภทด้วยกันค่ะ มีแรงงานที่ได้รับประกาศนียบัตรแล้วเกือบ 800 คน และในปีนี้นะคะ ด้านองค์การมาตรฐานทักษะแรงงานแห่งชาติพม่าตั้งเป้าไว้ ว่าจะออกประกาศนียบัตรรับรองให้กับแรงงานอีกกว่า 5,000 คนทั่วประเทศค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตรวจคนเข้าเมืองและประชากรของพม่าบอกว่าพม่ากำลังต้องการแรงงานที่มีทักษะเพื่อให้สามารถแข่งขันกับชาติอื่นในอาเซียนนะคะ ซึ่งจะต้องอาศัยงบประมาณจากภาครัฐด้วย โดยทางกระทรวงจะเสนอแผนงบประมาณให้รัฐบาลพิจารณาต่อไป สำหรับองค์การมาตรฐานทักษะแรงงานแห่งชาติพม่าก่อตั้งมาได้ประมาณ 10 ปีแล้วค่ะเพื่อมาดูแลความต้องการของตลาดแรงงานโดยได้กำหนดมาตรฐานทักษะแรงงานทั้งสิ้นเป็น 173 ประเภทขณะที่รัฐบาลเองนะคะก็แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก็ประกอบไปด้วยผู้ประกอบการเอกชนและผู้เชี่ยวชาญต่างๆเพื่อมากำหนดมาตรฐานของงานและจัดการการฝึกอบรมค่ะ ช่วงนี้ไปดูเรื่องเกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียกันบ้างนะคะรายงานของ Oxfam ค่ะตัวล่าสุดออกมาพบว่าคนรวยที่สุดของอินโดนีเซีย 4 คนนะคะรวมกันแล้วมีทรัพย์สินรวมกันมากกว่าคนทั้งประเทศ100 คนค่ะ100 ล้านคนค่ะ Oxfam ระบุว่าประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะคะล้มเหลวในการแก้ปัญหาความไม่เท่าเทียมกันในสังคมอินโดนีเซียนอกจากนี้ยังเรียกร้องรัฐบาลค่ะให้เพิ่มการใช้จ่ายในด้านการบริการสาธารณะและให้บริษัทที่ร่ำรวยและคนรวยจ่ายภาษีมากขึ้น Oxfam บอกว่าเศรษฐกิจอินโดนีเซียกำลังพัฒนาจำนวนคนยากจนก็ลดลงแต่ว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนกลับเพิ่มมากขึ้นกว่าชาติอื่นในอาเซียนในช่วงระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาค่ะนั่นก็หมายความว่าผลประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่ได้แบ่งปันกันอย่างเท่าเทียมนะคะแล้วก็มีคนอีกหลายล้านคนถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะ ในปี 2016 ทรัพย์สินของคนอินโดนีเซียที่ร่ำรวยที่สุดทั้ง 4 คนรวมกันมีมูลค่าถึงประมาณ 870,000 ล้านบาทซึ่งคิดเป็นทรัพย์สินของคนจนอินโดนีเซียรวมกันราว 100 ล้านคนจากประชากรทั้งประเทศที่มีประมาณ 250 ล้านคนค่ะ Forbes นะคะรายงานว่าคนที่รวยที่สุดของอินโดนีเซีย 3 คนล้วนอยู่ในธุรกิจยาสูบทั้งสิ้นนั่นก็คือนายซูซิโล โวโนวิโจโจแล้วก็2พี่น้องตระกูลฮาโตโน่นะคะนายไมเคิลแล้วก็บูดีค่ะ Oxfam นะคะบอกว่าระบบภาษีของอินโดนีเซียล้มเหลวในการช่วยกระจายความร่ำรวยเพราะว่าไม่ได้เก็บตามรายได้ที่ควรจะเป็นขณะที่ระบบการศึกษาที่ยังไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็การขาดงบสนับสนุนจากรัฐทำให้คนจำนวนมากไม่มีงานทำที่ดีค่ะ จากอินโดนีเซียนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกประเทศหนึ่งค่ะที่อยู่ในแถบหมู่เกาะของอาเซียนเช่นเดียวกันนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะมีรายงานนะคะพบบอกว่าสิงคโปร์ติดอันดับ1ใน 17 เมืองที่มีพื้นที่สีเขียวหนาแน่นที่สุด การสำรวจโดย Treepedia พบว่าสิงคโปร์มาเป็นอันดับ1ใน 17 เมืองที่มีจำนวนพื้นที่สีเขียวหนาแน่นที่สุดค่ะแล้วก็ยังเป็นเมืองเดียวในเอเชียที่ติดอันดับของการสำรวจครั้งนี้ด้วยการสำรวจของ Treepedia ก็ใช้โปรแกรม Google Street View นะคะวัดข้อมูลสัดส่วนของการปลูกต้นไม้รวมถึงจำนวนการปลูกพืชผักในเมืองต่างๆทั่วโลกค่ะ ผลประมวลของการสำรวจนี้ชื่อว่าดัชนีการสำรวจพื้นที่สีเขียวหรือว่า Green View Index จัดอันดับพื้นที่สีเขียวของแต่ละเมืองในระดับ 0 ถึง 100 ค่ะสิงคโปร์ติดอันดับ1นะคะโดยมีดัชนีการสำรวจพื้นที่สีเขียวคิดเป็น 29.3% ตามมาด้วยเมืองซิดนีย์ในออสเตรเลียแล้วก็แวนคูเวอร์ในแคนาดาที่อยู่ที่อันดับ 2 ที่ 25.9% ค่ะส่วนแซคราเมนโตของสหรัฐอยู่ลำดับที่ 3 ที่ 1.6% การสำรวจข้อมูลข้างต้นโดย Treepedia นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนให้ร่วมกันวางแผนและดูแลรักษาต้นไม้ในเมืองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วของ International Newsroom แต่ว่าเช่นเคยเราอยากฝากหน้า Facebook เอาไว้ให้คุณผู้ชมติดต่อสื่อสารกับเราเข้ามานะคะที่
ค่ะ
www.facebook.com/springnewssuperprimetime ค่ะนอกเหนือจากรายการนี้แล้วนะคะเรายังมีรายการอีก2รายการที่เกี่ยวเนื่องกับ CNN นั่นก็คือ361องศาความคิดแล้วก็ธุรกิจจิตโอกาสนะคะจะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ Facebook ได้
ค่ะแล้วก็สามารถชมรายการย้อนหลังด้วยนะคะอย่างคอลัมน์ประจำวันเนี่ยเราก็เอามาลงไว้ในเพจของ
ค่ะ
Super Prime Time ด้วยค่ะ
วันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ